ทั่วถิ่นแดนไทยสัปดาห์นี้พบกับวิถีชีวิตชาวมอญที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทย
เรียนรู้วิธีการทำเครื่องปั้นดินเผา อาหาร ภาษา ศิลปะวัฒนธรรม คุณค่าของความเป็นชาวมอญจะชัดเจนขึ้นที่นี่ อังคารนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะ
เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหมอะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
เกาะเกร็ดแฟรี่เนี่ยเคยมาเที่ยวตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเกาะเกร็ดแล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอ๋อเกาะเกร็ดเนี่ยที่นี่เขาดังในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ
พื้นที่เกาะเกร็ดมีประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าไร่ รอบเกาะนี่ก็ ห้าจุดหก กิโลเมตร
มาเดือนละครั้งค่ะ
ในเมืองมันจะรถติดแออัดที่นี่ไม่มีรถเลย
พอมีคนมาเที่ยวแล้วเราก็ดีใจ
เรารักเกาะเกร็ดค่ะเพราะเราเกิดที่นี่
ผมไม่ใช่คนเกาะเกร็ดผมคนสุพรรณบุรีไปไปมาก็มาเจอสาวมอญที่เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดนะครับตอนนี้ก็ดังที่สุดก็คือเครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผา
และอันดับที่สองก็จะเป็นทอดมันนกรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงชุมชนชาวมอญในประเทศไทยก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายพื้นที่นะคะ วันนี้ทั่วถิ่นแดนไทยและแฟรี่ก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับชุมชนมอญอีกหนึ่งชุมชนค่ะ ที่อาศัยอยู่กลางน้ำและก็มีการสืบทอดเชื้อสายมาหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะค่ะ ชุมชนที่แฟรี่พูดถึงก็คือชุมชนชาวมอญที่เกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ เราไปทำความรู้จักเรียนรู้ในวิถีของชาวมอญของผู้คนที่อยู่ที่นี่พร้อมๆกันเลยค่ะ
การเดินทางไปเกาะเกร็ดจากถนนวิภาวดีรังสิตเลี้ยวซ้ายเข้าถนนแจ้งวัฒนะตรงมาจนถึงห้าแยกปากเกร็ดถึงตลาดปากเกร็ดประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขาประชาสรรค์ตรงไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตรถึงวัดสนามเหนือเราสามารถจอดรถทิ้งไว้ที่นี่แล้วนั่งเรือข้ามฟากบริเวณท่าเรือวัดสนามเหนือก็ถึงแล้วล่ะค่ะเกาะเกร็ดเริ่มต้นเที่ยวกันได้เลยค่ะ โฮมสเตย์สวนเกร็ดพุทธด้วยความรักในพื้นที่และเป็นคนเกาะเกร็ดโดยกำเนิดทำให้คุณป้าสุมาลีตั้งใจที่จะทำให้สวนเกร็ดพุทธโฮมสเตย์เป็นสถานที่พักผ่อนของคนเมืองเพราะบรรยากาศอันร่มรื่นด้วยพันไม้น้อยใหญ่หากเรามานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์หรือว่าจะนอนฟังเสียงนกเสียงใบไม้กระทบกันภายในโฮมสเตย์แห่งนี้แค่นี้แฟรี่ว่าก็ทำให้จิตใจของเราสงบมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
มาถึงที่โฮมสเตย์นะคะก็ได้ทดลองทำเป็นอย่างแรกเลยก็คือขนมไทยโบราณก็คือลูกชุบค่ะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยผลไม้อะไรบ้างเนี่ย ชมพู่เสียงเบาเชียว อะไรอีกอันนี้อะไรเอ่ย <laughs> มีชมพู่มีมะเขือมีพริกเชอร์รี่ไทยเชอร์รี่นอกโอ้ เยอะแยะไปหมดเลยอย่างลูกชุบนี่เขาต้องใช้เป็นอะไรคะเนี่ยอันนี้อันนี้หรือเปล่าคะ
ถั่วเขียวเลาะเปลือกต้องเอามาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงค่ะแล้วก็ถึงจะเอามานึ่ง แล้วก็เอามากวนกับกะทิน้ำตาลด้วยไฟอ่อนๆประมาณหนึ่งชั่วโมง
พอปั้นได้รูปแล้วก็เอาไป
เอามาเสียบไม้เพื่อเราจะได้มาชุบสีมาชุบสีแล้วก็รอให้สีแห้ง
อ๋อ
เพื่อจะไปชุบวุ้นต่อ
วุ้นอันนี้ที่มันเป็นตัวทำให้มันกรอบๆป่ะคะ
ใช่ค่ะ ทานไปแล้วจะรู้สึกกรอบๆใช่ไหมคะก็คือตัวนี้เราจะ ชุบ อ่าให้ได้สามรอบค่ะเวลามันหนาแล้วมันจะกรอบ
เนี่ยตัวอร่อยเลยชุบวุ้นเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะต้องทิ้งไว้นานไหมคะ
ไม่นานค่ะพอวุ้นเย็นเราก็ถอดแกะออกมาจากไม้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ใส่
ได้เลย
ใส่แล้วก็แพ็คขายได้แล้วก็ถือว่าทำไม่ยากแต่ใช้ใช้เวลา
ขั้นตอนเยอะค่ะ
ใช้ความละเอียดด้วยใช่ไหมคะ
เวลาชุบแล้วจุ่มและดึงขึ้นเลยนะคะไม่นานแล้วเวลามันโดน
ลงไปแล้วอ่ะ อ๋อมันต้องรีบเลยใช่ไหมคะ
ไม่งั้นมันโดนวุ้นแล้วมันจะร่วงอะค่ะ
อุ้ย อ๋อ
พี่อิ๋วเองนะคะจริงๆแล้วก็เป็นคนไทยนี่แหละค่ะเชื้อสายไทยแท้ๆเลยแต่ว่าก็แต่งงานกับชาวอิสลามนะคะก็เลยเข้าไปสู่ศาสนาอิสลาม
จริงๆแล้วคนก่อนนี้มีอิสลามอยู่ด้วยเหรอคะ
มีเยอะค่ะไทยพุทธไทยมุสลิม
อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เยอะแยะ
บ้านก็ติดติดกัน
ติดติดกันทักทายกัน
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวแฟรี่ช่วยทำเลยแล้วกันนะคะขอเริ่มจากส้มก่อน
ส้มปั้นกลมๆต้องพึงให้ถั่วแน่นๆเพราะว่าไม่งั้นจะแตกเป็นลายแตกไม่สวยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอย่างนี้แตกไหมคะ
ถ้าบีบแล้วจะนิ่มเลยไม่แตกเลย
นี่
ตะเกียบไว้ทำลายต่างๆค่ะ
ใช้แค่ตะเกียบเนี่ยเหรอคะ
ใช้ตะเกียบอย่างเดียวก็จะผ่า แบ่งครึ่งก่อนแล้วก็แบ่งกลีบ หกกลีบก็ผ่า ให้ครบค่ะ
สุดยอด
การทำลูกชุบของพี่อิ๋วเนี่ยนะคะเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยที่พี่อิ๋วเด็กๆและและตอนนี้ก็ได้มีการถ่ายทอดค่ะจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก
เขาชอบไหมคะเนี่ย
ชอบค่ะชอบ
ดูท่าทางน่าจะชอบ
ชอบทำค่ะแต่ก็เล็กๆก็ยังให้ทำงานที่มันไม่ไม่อันตรายค่ะ ปั้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปักใบถอดไม้อะไรงานง่ายๆอะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำขนมนะคะ
ก็มาเรียนรู้กับมะได้ทั้งกะทั้งมะสอนได้หมด <laughs> สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็ทำขนมเหมือนกัน
เม็ดขนุนและก็ฝอยทองเนี่ยถือว่าเป็นขนมไทยโบราณที่นิยมกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ และก็ยังคงนิยมกันอยู่ในสมัยนี้นะคะ
โอ้โหหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย ก็อยู่กับคุณป้าพยอมแล้วก็คุณป้ามาลัยนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเราจะทำทั้งฝอยทองหรือว่าเม็ดขนุนนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
เม็ดขนุนก็ต้องใช้ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ถั่วเขียวที่เลาะเปลือก
อ๋อเหมือนทำลูกชุบเลย
เหมือนกัน
โอ้อันนี้เป็นแบบสีเข้มๆด้วย
ใส่เผือก
ผสมเอาเผือกผสม
อ๋อ อันนี้แบบไม่ผสมเผือก พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ
ก็ปั้นปั้นแล้วก็เอามาชุบ
ชุบไข่
ชุบไข่แดง
แล้วก็ลงไป
หาลงในน้ำเชื่อม
อย่างฝอยทองล่ะคะทำยังไงคะ
ฝอยทองก็
ใช้ไข่แดง
ใช้ไข่ขาวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกน้ำต้อยอยู่ก้น
น้ำต้อย
เอามาผสมด้วย
เฟรรี่ไม่เคยรู้จักคำว่าน้ำต้อยมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งมารู้จักคำว่าน้ำต้อยครั้งแรกก็ที่นี่แหละ
นี่แล้วแล้วก็สำเร็จจนได้ค่ะ ปริ้นไปปริ้นมา โอ้ยเลยแล้วก็ใส่ไว้เลยนะคะทำไมต้องเอามาผสม
คือจะได้เป็นเส้น ถ้าไม่มีน้ำต้อยของของของไข่มาผสมเนี่ยโรยแล้วจะไม่เป็นเส้น
อีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญเลยค่ะ ที่เขานิยมมาใช้ทำขนมนั่นก็คือมะพร้าวกลางแก่กลางอ่อน ถ้าเป็นที่อื่นๆเนี่ยเขาจะเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกนะคะ แต่ถ้าเป็นที่นี่เขาจะเรียกว่ามะพร้าวคำแคระ
เรียกไม่เหมือนกัน
เรียกไม่เหมือนกันที่นี่เขาเรียกคำแคระก็ได้
ได้
หรือว่าตะกี้นี้คุณป้ามาลัยบอกไปเรียกว่าเนี่ยหูตึง
ว่าหูตึงใช่ เพราะว่าเขย่าแล้วไม่ดัง
อ๋อเลยเรียกหูตึงก็ได้
เสน่ห์ของภาษาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้เราได้มาอยู่ได้มาเรียนรู้ และก็รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินไปได้ด้วย หลังจากที่ทำขนมทั้งสองอย่างเสร็จค่ะ ชิมแล้วเนี่ยโอ้ยมีความสุขมากค่ะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยจริงๆ
อร่อย
ก็ได้เห็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเกาะเกร็ดเลยค่ะ นั่นก็คือเจดีย์มุเตาที่วัดปรมัยยิการามนั่นเองนะคะ เจดีย์นี้เนี่ยอยู่แบบเอียงๆเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดนะคะที่สำคัญ
เป็นคนเกาะเกร็ดเลยดั้งเดิมเลยเกิดที่นี่
ถ้าเป็นธรรมดาก็จะไปทำงานกัน
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ของผมนะครับจะมีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบ๊วยจิงจากิมจ้อมะนาวดองช็อกโกแลตช็อกโกแลตบอลบ๊วยสี่รสเกมบะไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่บาลานหนมไผ่หนมโกตุ๊บตับ
ด้วยความที่เกาะเกร็ดมาง่ายแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่นพมากนักค่ะ พี่นพก็เลยมาให้กำลังใจแฟรี่แล้วก็ทีมงานทั่วถิ่นแดนไทยทุกคนด้วยค่ะ
การทำเครื่องปั้นดินเผาของชาวไทยเชื้อสายมอญที่เกาะเกร็ดก็ได้มีการสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษชนชาติมอญที่อพยพเข้ามาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาเที่ยวที่เกาะเกร็ดก็ต้องไปทดลองทำเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงเล็กนะคะก็จริงๆแล้วอยู่ที่เกาะเกร็ดมานานแล้วใช่ไหมคะลุงเล็ก
ครับผม อยู่ที่สี่สิบกว่าปีฮะ
สี่สิบกว่าปี ถ้าเกิดใครพูดถึงเกาะเกร็ดเครื่องปั้นดินเผานี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่
ครับ ระดับหนึ่งฮะ
เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดเลย
ของเกาะเกร็ดเนี่ยครับ
ดินของเราจะละเอียดกว่าเขาใส่น้ำของเราจะอยู่ได้ทน
ต้องทำยังไงก่อนไหมคะทำไมมันถึงได้
เข้าเครื่องนวดด้านหลังนะฮะอย่างน้อยสามครั้งหรือสี่ครั้งนะฮะ
เข้าเครื่องนวด อ๋อ ที่สมัยก่อนเขาใช้ควายเหยียบใช่ไหมคะ
ใช้ควายเหยียบนั่นแหละครับครับผม
ถ้าสมัยก่อนมีเครื่องอย่างนี้ค่ะคุณลุงเล็ก
ไม่มีฮะ โทษทีฮะสมัยก่อน ใช้เท้าฮะ
อ๋อ
เขาใช้ไอ้แบบล้อเป็นแบบรถซาเล้งนะฮะเทปูนให้เต็ม ใช้เท้าถีบแล้วก็ปั้นคนหนึ่ง
แล้วก็ทำแล้วก็ปั้นอย่างนี้ไป
ปั้นคนหนึ่งอีกคนหนึ่งถีบ
ไอ้เครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะที่คุณลุงทำเนี่ย
เออเขาเรียกแป้นหรือจาน
จานปั้นหรือแป้นก็ได้แล้วเราก็ไปเอาดินเหนียวมา
ครับผม ครับผม
อย่างอันนี้จะขึ้นเป็นรูปอะไรอะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเป็นคล้ายๆจานให้ดูก่อนนะฮะ
คล้ายๆจาน
จานข้าวนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นทรงอื่น ผมจะจับขึ้นมาได้ฮะ
โอ้
นี่นะฮะเป็นแล้วฮะ
กระถางเหรอคะ
อ่างค่อมอ่างค่อม
อืม
เป็นไอ้ที่เขาแขวนต้นไม้
พอได้ทดลองทำจริงๆแล้วไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเลยนะคะ
โอ้ย มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มปนแข็งอะค่ะ
ไหวไหมฟ้า
ไหวไหมแฟรี่
ทำทำได้ไหม
จะรอดไหมเนี่ย
นิดหน่อยได้ฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย ขึ้นบนขึ้นบนนิดนึงเดี๋ยวดิ แล้วปล่อยมือ
เละค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณลุงเล็กก็เลยต้องคอยดูทุกๆขั้นตอนค่ะประคับประคองถึงแม้จะกระท่อนกระแท่นไปสุดท้ายก็เสร็จจนได้แล้วก็เป็นฝีมือที่เราภูมิใจนะคะ
โอ้ย
ข้าวแช่ค่ะถือว่าเป็นอาหารของคนไทยโบราณตั้งแต่ในยุคก่อนๆนะคะที่เขานิยมรับประทานมากๆโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะได้ไปทำลูกกะปิทอดซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องเคียงนะคะที่บ้านของลุงแดงกับป้านิดค่ะ
หอยปั้นใหญ่เลย
ใช่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ววางเลย
วางเล
วางเลยวางเลย
ย
เดี๋ยวคุณลุงจะ ไอ้ทำเครื่องทอด อันนี้ จะเป็นไข่เจียวแล้วเอาไข่มาตี
<laughs> เอาไข่มาตี
โอเค
แล้วใส่ลงไปใน
ในในแป้งอ่าไม่พอเติมไปอีกหน่อยหนึ่งโอเคแล้วอันนี้พร้อมทอดแล้วลูก
อ๋อ <laughs> พร้อมทอด พร้อมทอด
ครับ
ปั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอากะปิอะไร
เอามาชุบไข่แล้วไปทอดน้ำมันปั๊บโอเค
ลุงแดงกับป้านิดเนี่ยก็คือถือว่าเป็นบ้านของชาวมอญแท้ๆเลย
จ้า ครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะโอ้ หกสิบปี พบรักกันที่นี่หรือเปล่าคะ
เขาอยู่หมู่ที่เจ็ดคุณลุงเนี่ยอยู่หมู่ที่หกที่มาเจอกันเพราะอะไรเปล่ามาเที่ยวงานวัดลุงเป็นกองเชียร์เขาเป็นสาวลำวงโอ้โห
ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่ามาเกาะเกร็ดแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือการนั่งเรือชมรอบเกาะค่ะ ก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม วิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่มีแสงอาทิตย์ตกกระทบสะท้อนกับผิวน้ำนี่แหละค่ะ สวยงามแล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆพอล่องเรือเสร็จค่ะแฟรี่ก็กลับมาที่สวนเกล็ดพุทธน้องๆค่ะที่เกาะเกร็ดเขาก็มีการแต่งตัวด้วยชุดไทยน่ารักเชียว แล้วก็มารำตำส้มตำโห แต่ละคนนี่โชว์ลีลาในการตำส้มตำที่ทำให้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟรี่ประทับใจ แล้วก็เหมือนกับเป็นการส่งให้แฟรี่เนี่ยเข้านอนและก็นอนหลับฝันดีด้วยนะคะ